ลมพัดผ่านดาว Gala Event ละครสุดโรแมนติกแห่งปี ที่หลายคนรอคอย จัดอีเวนต์แบบ exclusive เปิดตัวยิ่งใหญ่ นำทีมโดยอั้มพัชราภา ติ๊กเจษฎาพร เข้มหัสวีร์ MewSuppasit ร่วมงานกันอย่างคับคั่ง แฟนคลับให้กำลังใจแน่นงาน ช่อง 7 HD พร้อมส่งละครโรแมนติกแห่งปี เรื่องลมพัดผ่านดาว มาโอบกอดให้แฟนๆได้อบอุ่นหัวใจ ต้อนรับผังใหม่สุดพรีเมียม ติ๊กเจษฎาพรชวนแฟนละครติดตาม มั่นใจสนุกเซอร์ไพรส์ตลอดเรื่องลมพัดผ่านดาว สร้างจากนวนิยายสุดคลาสสิกที่เคยทำเอานักอ่านฮือฮากันมาแล้ว ของวอวินิจฉัยกุล ศิลปินแห่งชาติ พบกับเรื่องราวความรักหลายรูปแบบทั้งรักต่างวัย รักที่ไม่สมหวัง หรือความรักของเพื่อนและครอบครัว เรื่องของดารชานำแสดงโดยอั้มพัชราภา หญิงสาวบ้างาน ผู้ไม่เคยพบความรักแท้ จนกระทั่งมีผู้ชายสองคนเดินเข้ามาในชีวิต คนหนึ่งคือทรงวัฒน์นำแสดงโดยติ๊กเจษฎาพร รักแรกที่ฝังใจ พี่ชายที่แสนดีที่ยังมีพันธะ และอีกหนึ่งคน คือวายุนำแสดงโดยเข้มหัสวีร์ หนุ่มรุ่นน้องที่เพียงแค่สบตาก็ทำให้หวั่นไหว และเป็นรักครั้งสุดท้ายที่ยากจะลืม แต่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่ได้ครอบครองหัวใจเธอ ใครจะเป็นคนนั้น ติดตามชม ลมพัดผ่านดาว ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส 1 ชั่วโมงเต็มอิ่ม เริ่มตอนแรกวันที่ 6 กันยายนนี้ทางช่อง 7 HD ดูช่อง 7 กด 35 ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไม่ไลฟ์สดขณะเราดูละครมาก
ครับ อย่างนั้นเลยครับ
ก็แบบ
ถือแฟ้มไปอันหนึ่งเธอแล้วก็เดิน
อ๋อ
ใช่
เข้าไปเลย
ใช่ครับไป present นะครับแล้วก็ไปเล่าต่างๆให้เขาฟัง
ครับ แล้วยังไง
มีสามไอ้ยคุณมีภรรยาแล้วเราก็ต้องเหลือคนนี้อะดิ
โอ้ เอาละโลกเอียงละ
ครับ
นะครับ
ยัง
ต้องบอกว่าอ้าวไม่เป็นไรครับ
ดูเขินไปหมดละ
อ้าวไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
ติ๊กไม่ถือฮะ
ไม่เป็นไร
ก็หลังจากนางสาวจริงใจกับนายแสนดีเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยครับ
จ้ะ
ติ๊กเองเนี่ยครับก็หวังนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวสักวันหนึ่งเนี่ยจะได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานกับพัชราภาอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็เราชอบในบทบาทในตอนนั้นมากมันเป็นแบบ
ครับ
comedy
อ่า
comedy แล้วตอนนั้นมันสนุกนะครับมันเป็นวัยที่แบบกำลังแบบคึกคักนะฮะ
ครับ
พัชราภาเล่นดีมากนี่แน่
นี่แน่ พี่อ้ำล่ะทำงานกับพี่ติ๊กเป็นยังไงเรื่องนี้
พี่ติ๊กยังเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
หล่อสุภาพสุภาพมากคือจะพูดเพราะไปไหนอะนะจ๊ะนะคะ
สุดๆ
เป็นภาษาพี่ติ๊ก
ซึ่งหันมาทางเรา
เถื่อนมากเลย
<laughs> ทำไมต้องคิดก่อนด้วยอ่ะ
สายตา
ทำไมต้องคิดก่อนแล้วเสียงเราอ่ะทำไมต้องสองต้องสาม
พี่เข้ม ก็สองคุยกับเด็กมันก็ต้องสอง
ผมเกรงอ่ะไม่เคยประหม่าขนาดนี้มาก่อน
ฮะ
ครับก็
มองตาพี่อ้ำเยอะๆจะหายเกรง
นี่แหละเกรงหนักกว่าเดิมเลย
พระบูลครับ
เย้ แฟนคุณหลายคนนะคุณอ๋อง
ใช่พี่ดีชนานาพี่ใหม่ณัฐาลอยครับ
full team นะพี่อ๋องนะ
full team
ครับ
โอ้อันนี้แบบ นี่
ขยับมาฝั่งนี้บ้างก็ได้นะครับ
โสภิตภาครับ
สวัสดีครับอ๋อสวัสดี
ครับ
คนที่เขารักแล้วก็เราก็วางตัว ดาวเอาไว้
เอาไว้แล้วกลับมาร่วมงานกับช่อง7อีกครั้งหนึงเป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจครับผมแล้วก็ ตื่นเต้นครับ ขอบคุณพี่ติ๊กมากเลยนะครับที่ ทำให้ผมได้มาเจอพี่อ้ำ
เห็นป่ะนี่คือความฝันของทุกคนที่จะได้มาเจอพี่อ้ำพูดจริง
อาบน้ำทั้งตกทั้งจิก
เอางี้ดีกว่าเล่นไลน์ใช่ไหมแต่มือสั่น
พันนะครับแล้วก็มีคุณจ๊ะเพนเพชรนะฮะแล้วก็
ครับ
พี่เป็ดด้วย
แล้วก็ขอบคุณทีมงานคุณภาพทุกคนด้วยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับละครเรื่องนี้นะครับพรุ่งนี้เราจะออกอากาศเป็นตอนแรกนะครับ สองทุ่มครึ่ง นะครับแล้วก็ จะถือว่าเป็น มิติใหม่นะครับในการออกอากาศตอนนี้ทุกๆคนจะได้ดู4 วันรวดเลยจันทร์ถึงพฤหัสนะครับ แล้วก็ในแต่ละวันที่ได้ดูนะครับก็ประมาณ1ชั่วโมงซึ่งกำลังพอดีนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับมาติดตามเรื่องความรักของหนูดาวหรือดาราชาคนนี้นะครับ
พี่ติ๊กลองโอบดูไหมครับลองแบบใกล้ชิดแบบ
อบแล้วเธออบจริงหรือเปล่าขอดูเช็คดูก่อนอบนะ
ถูกต้อง
เชิญมาถ่ายภาพบนเวทีก่อนนะคุณแม่ฮะมาเลยฮะมาเดี๋ยวถือให้
เชิญเลยยินดีค่ะ
แสดงนำนะฮะ
อ๋อดิฉันก็เป็นนักแสดงเนาะลืม
ไม่อันนี้ของพี่นี่นะฮะไลฟ์อยู่
อิงฟ้าจ๋า
ซูเปอร์สตาร์นะครับผมอย่าลืมนะครับผ่าตัดโกมินโปรดักส์จำกัดครับ
ขอเรียนเชิญ
ก็ตัวจริงอ่ะ คุณยุ้ยป้าป้าแขนเจ็บก็มานะฮะ support พี่อ้ำสุดๆไปเลยนะฮะ
ฝากด้วยนะครับสำหรับแฟนๆสุดสัปดาห์นะครับให้ติดตามละครเรื่องลมพัดผ่านดาว เวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับทุกๆวันจันทร์ถึงพฤหัสทางช่อง 7 HD กด 35 นะครับทุกคน
งานกับช่อง7อีกครั้งนึงเป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจครับผมแล้วก็ ตื่นเต้นครับ ขอบคุณพี่ติ๊กมากเลยนะครับที่ ทำให้ผมได้มาเจอพี่อ้ำ
เห็นป่ะนี่คือความฝันของทุกคนที่จะได้มาเจอพี่อ้ำพูดจริง
แต่ไม่ใช่อ๋อง
อ๋องกรี๊ดดังมากตอนรู้ว่าเล่นเป็นเพื่อนพี่อ้ำ
เอาจริงเอาจริง
จริงๆเพราะว่าเพื่อนเขาต้องสวยเท่ากันอยู่แล้ว
อันนี้ทุกคนเถียงได้นะฮะเถียงเลยฮะ
พี่ดี้อย่าเถียงนะเพราะตอนพี่ดี้พูดผมยังไม่เถียงพี่ดี้เลยนะ
โอเคเราเข้าใจกันเรา
เลิศ เย้ ส่งเสียงได้นะครับเพื่อความสนุกมากขึ้นครับ1 2 3
เย้ มองกล้องตรงกลางได้เลยนะครับ
อีกสักทีนะครับ1 2 3เย้